ว่าอะไรช้ำรักมีความรักที่มีปัญหามีความขัดแย้งมีแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วตามดวงชะตาในเรื่องคู่ของคุณณัฐพงษ์เนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนคู่ครองดาวมฤตยูตัวนี้เป็นดาววิญญาณธาตุแปลว่าตัวคุณณัฐพงษ์เนี่ยถ้านะอันนี้คือถ้านะถ้าคุณแต่งงานเร็วให้ระวังการพลัดพราก ไม่จากเป็นก็จากตายการเป็นม่ายเนี่ยฟังดูอาจจะน่ากลัวแต่ดวงชะตาคุณมีวิบากกรรมในเรื่องนี้จะแก้ไขอย่างไรแก้ไขก็คือคบหากันไปก่อนใจเย็นๆแล้วแต่งงานเมื่ออายุมากคู่ของคุณเป็นดาวอังคารจะขี้หึงขี้หวงจะเป็นคนคล้ำคล้ำคมคมไม่ขาวเป็นคนดุเนี่ยคือลักษณะคู่ของคุณจะเป็นอย่างนี้ถ้าคนที่คุณคบอยู่เป็นอย่างนี้ก็ประคับประคองกันไปอีก 4-5 ปีแล้วค่อยลงเอยแต่ถ้าหากว่าตัวคุณยังโสดก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้นะคะอีกสัก 3-4 ปีค่อยว่ากันใครผ่านเข้ามาในเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นเพื่อนกันคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนค่อยๆดูใจกันไปอย่าใจร้อนเพราะดวงคุณมีวิบากกรรมนะคะจะแก้อย่างไร 1. หาโอกาสไปไหว้พระตรีมูรติ 2. พาคู่ของคุณไปไหว้พระทำบุญหมั่นไปเลยอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร 3 นะคะไปทำบุญให้กับคนที่ขาดความรักบ้านเด็กกำพร้าบ้านคนชราเนี่ยจำเป็นมากนะแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขแต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่าตัวคุณนั้นจะมีความสุขหรือลงเอยในชีวิตคู่เมื่ออายุมาก 35 กำลังดีนะคะยังไม่แก่ใจเย็นๆกันละกันนะสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรออยู่นะคะแก้วนำเอาภาพบรรยากาศของวัดน่วมกานนท์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันละค่ะแต่ว่าจะมีรายละเอียดยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ
และนี่คือเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาผิวที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมในแต่ละวัน
โดยปกติแล้วก็ทำงานหนักนะคะ แต่งานก็สนุกดี แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันค่ะที่แอบเครียดนะคะ จนบางครั้งนะคะ นอนดึกนอนก็ไม่ค่อยจะได้นอนก็เลยต้องเป็นสิวแบบนี้ค่ะ
และถ้าเราขอท้าให้คุณทดลองผลิตภัณฑ์นินทราเพื่อช่วยปกป้องผิวพรรณล่ะคะ
มีผลิตภัณฑ์ให้ลองเหรอคะ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆเหรอคะ หลังใช้นะคะ รู้สึกได้เลยถึงความแตกต่างค่ะ ผิวหน้าก็เนียนนุ่มแถมรูขุมขนกระชับขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วรอยด่างดำจากสิวค่ะ จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยล่ะค่ะ
และนี่คือเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาผิวที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมในแต่ละวัน
ปกติผมออกกำลังกายเกือบทุกวันวันละ2เกือบ3ชั่วโมงนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเลือกนะครับ ถ้ามีสบู่ให้ลองเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าเหมาะกับสภาพผิวเราหรือเปล่าครับ
และถ้าเราขอท้าให้คุณทดลองผลิตภัณฑ์นินทราเพื่อช่วยปกป้องผิวพรรณล่ะคะ
มันมีสบู่ที่ตอบสนองความต้องการของผมเยอะถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ พอได้ลองใช้สบู่นินทราแล้วก็ปลื้มจริงๆครับ เรื่องกลิ่นนี้ไม่มีเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมก็คือหน้าใสครับ
ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของสบู่ธรรมชาติ 100% ผสานกลีเซอรีนชั้นเยี่ยม และน้ำมันมะรุมสายพันธุ์พิเศษ ผ่านกระบวนการผลิตแบบเย็น เพื่อคงคุณค่าของน้ำมันมะรุมบริสุทธิ์ตามธรรมชาติไว้ สบู่นินทราจึงอุดมไปด้วยวิตามิน A C E และสารต้านอนุมูลอิสระกว่า 46 ชนิด มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในการดูดซึมเข้าสู่ผิว เพื่อไปกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต พร้อมๆกับการซ่อมแซม ฟื้นฟู เพิ่มความยืดหยุ่นของเซลล์ คุณจึงสัมผัสได้ถึงความหอม นุ่ม ชุ่มชื้นของผิวพรรณและสภาพผิวที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเป็นธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อสบู่น้ำมันมะรุมนินทรา ในราคาปกติแพ็คละ 1,290 บาท พิเศษในแพ็คสวยหรู 2 แพ็ค 10 ก้อน ราคาเพียง 1,790 บาท โทรด่วน 084-550-8777 550-8666
สนับสนุนโดยสถาบันพยากรศาสตร์ สถาบันโหรชั้นนำของประเทศที่มีบุคลากรที่มีชื่อเสียงและคุณภาพ โทร 02 938 2115-6
ช่วงสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมช่วงฟันธงมหาเศรษฐีนะคะ มีกิจกรรมบุญเรื่องราวดีๆ เป็นมงคลเสริมดวงชะตามาบอกคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะก็เป็นไฮไลท์ของช่วงสุดท้ายในทุกๆสัปดาห์ละค่ะสำหรับหนังสือฟันธงนะคะ 12 ราศีปี 2557 ฉบับครึ่งปีแรกของอาจารย์ลักษณ์นะคะคุณผู้ชมแก้วก็จะพูดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดช่วงวันที่ของหนังสือเลย เพราะว่าเป็นความตั้งใจของอาจารย์ลักษณ์นะที่เขียนหนังสือเล่มนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นมากกว่าคำว่าดวงชะตานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์ชีวิตในการดำเนินชีวิตเพื่อการวางแผนชีวิตก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นแก้วเลยอยากให้คุณผู้ชมทุกๆคนมีเอาไว้ครอบครองนะคะ คุณผู้ชมที่ยังไม่มีตอนนี้นะ หาซื้อได้ที่ร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศไทยเลยค่ะคุณผู้ชม ราคานะคะเล่มละ120 บาทคุณผู้ชมเห็นในทีวีขนาดนี้นะในหน้าจอเลยเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่านอกจากหนังสือแล้วเนี่ยอาจารย์ลักษณ์ยังมอบนะคะเทวดาประจำราศีเกิดเป็นของขวัญให้กับในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะอาจารย์ตั้งใจทำมากคุณซื้อ120 บาทได้ทั้งอ่านดวงอย่างละเอียดจนถึงครึ่งปีแรกแล้วก็ยังได้การ์ดหรือภาพโปสการ์ดนะคะเทวดาประจำราศีเกิดของคุณอีกด้วยนะคุณจะได้ทำความรู้จักกับท่านไงว่าเราเกิดราศีนี้อ๋อหน้าตาเทวดาประจำราศีเกิดของเราท่านมีหน้าตาเป็นแบบนี้ต่อไปเวลาคุณจะอธิษฐานขอพรนะคะก็จะได้รู้ว่าขอพรจากองค์ท่านอย่างตัวแก้วเนี่ยเกิดลัคนาราศีพฤษภแก้วก็มี เทวดาพระศุกร์ทรงโคเป็นเทวดาประจำราศีเกิดแต่เอาให้คุณผู้ชมเห็นง่ายๆก่อนว่าในจอขนาดนี้แก้วเอาวันนี้เอาหนังสือของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันมาให้ดูคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิดเพราะฉะนั้นคุณก็มีเทวดาพระพุธทรงช้างเป็นเทวดาประจำราศีเกิดของคุณบางคนอาจจะถามว่าอาจารย์แล้วเทวดาประจำราศีเกิดนี่คืออะไรหรอท่านมาท่านไปตอนไหนล่ะท่านอยู่กับคุณตั้งแต่เกิดจนตายนั่นแหละค่ะเทวดาประจำราศีเนี่ย คุณเกิดวันนี้ท่านก็รักษาคุณคุณเกิดราศีนี้ท่านก็รักษาคุณนะต่อไปเนี่ยเวลาคุณทำบุญอุทิศให้ท่านคุณจะได้รู้อาจารย์ลักษณ์เขียนเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะคะว่าคาถาบูชาเป็นอย่างไรบอกเอาไว้ในโปสการ์ดด้วยคาถาบูชาเป็นอย่างไรมีบทสวดว่าอย่างไรนะรายละเอียดอาจารย์ลักษณ์ทำไว้ให้ครบถ้วนเป็นภาพโปสการ์ดนูนนะคะสวยงามสีสวยสีสันสดใสเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็ไปหาได้ค่ะที่ 7-Eleven ทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้หรือจะโทรสั่งตรงให้ทีมงานนะคะส่งถึงบ้านก็ได้ค่ะนะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะที่สถาบันพยากรศาสตร์ 02-938-2115-6 นะคะ 02-515-9222 ทีมงานนะโทรเข้าไปเลยอยากได้หนังสือนี้นะหนังสือฟันธงดวงชะตา 12 ราศีราศีไหนก็บอกเขาไปทีมงานก็จัดส่งให้กับคุณถึงบ้านในส่วนของรายละเอียดการสั่งจองรายละเอียดการชำระเงินเป็นยังไงนะคะก็โทรถามได้ตามเบอร์ที่แก้วให้เลยนะก็จะบอกให้กับคุณผู้ชมไปจนกว่าหนังสือเนี่ยจะหมดจนครึ่งปีจากนี้ไปจนมิถุนาคุณผู้ชมก็จะได้ยินแก้วประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกๆจันทร์นะคะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมจริงๆหนังสือปีนี้อาจารย์ลักษณ์ก็ตั้งใจเขียนคุณผู้ชมที่มีอยู่แล้วตอนนี้คุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าดวงชะตาในแต่ละปีในปีนี้และในแต่ละเดือนรวมถึงแยกย่อยเป็นรายวันเป็นยังไงที่สำคัญนะคะในท้ายๆเล่มเนี่ยอาจารย์ลักษณ์ก็จะประมวลในส่วนของกำหนดการกิจกรรมบุญบอกเอาไว้ให้ด้วยว่าในช่วงวันที่นี้เดือนนี้อาจารย์ลักษณ์ประกอบกิจกรรมบุญอะไรคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามถูกไงว่าอ๋อนี่ใกล้กำหนดงานบุญนี้แล้วนะจะได้ติดตามรายละเอียดทั้งที่วัดเองก็ดีทางรายการฟันธงวาไรตี้ก็ดีหรือทางช่องทางต่างๆที่แก้วได้บอกไว้ก็ได้คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดโอกาสในการสร้างบุญนะคะอย่างเช่นนะกำหนดการอันใกล้นี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ การเททองหล่อพระนอนนะคะที่ วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวแก้วจะบอกเป็นลำดับต่อไปวันนี้เนี่ยแก้วนำเอาภาพของวัดน่วมกานนท์มาให้คุณผู้ชมได้ชมว่าพระนอนที่วัดน่วมกานนท์เนี่ยมีพุทธลักษณะเป็นอย่างไรพระนอนที่วัดน่วมกานนท์นะคะคุณผู้ชมเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะคะท่านมีพระนามว่าพระพุทธชัยมงคลค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ต้องการความเป็นมงคลก็สามารถไปกราบสักการะได้นะคะที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครรวมถึงพระนอนหรือพระพุทธศรีหาไสยญาตินะคะเป็นพระประจำราศีเกิดของคุณที่เกิดในราศีเมษและราศีพิจิกเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันเกิดของคุณที่เกิดในวันอังคารพระนอนองค์นี้เป็นพระนอนองค์ใหญ่มากนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถไปกราบสักการะได้หรือคุณผู้ชมไม่ได้เกิดในวันในราศีเมื่อสักครู่ก็สามารถไปได้เหมือนกันเพราะพระนามท่านเป็นมงคลนะคะพระพุทธชัยมงคลคุณผู้ชมก็จะได้บังเกิดความเป็นมงคลในการดำเนินชีวิตก็นำเอามาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยแหละบรรยากาศของวัดพระนอนท่านมีพุทธลักษณะแบบนี้นะคุณไปกราบไหว้คุณจะได้รู้พระนามท่านพระพุทธชัยมงคลนะคะแล้วที่สำคัญนะ วัดน่วมกานนท์นะคะตอนนี้เนี่ย เปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมสร้างบุญนะคะโดยการสร้างวิหารค่ะประดิษฐานหลวงพ่อพระนอนวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ภาพก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมเป็นองค์พระนอนองค์ใหญ่ท่านเนี่ยตากแดดตากลมตากฝนยังไม่ได้มีวิหารเพื่อประดิษฐานท่านนะคะตอนนี้วัดน่วมกานนท์เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญร่วมสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระนอนอันนี้ที่แก้วเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นโมเดลของวิหารว่าจะสร้างวิหารแบบนี้นะสร้างวิหารคุมพระนอนทั้งองค์เลยค่ะเพื่อไม่ให้ท่านตากแดดตากฝนนะสาธุชนที่ไปกราบสักการะท่านเนี่ยก็จะได้รับความสะดวกสบายด้วยนะคะโดยคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่วัดน่วมกานนท์เดี๋ยวแก้วเอาเบอร์มาให้ตอนท้ายๆนะคะเมื่อไปถึงวัดแล้วคุณผู้ชมก็ไปสักการะองค์พระพุทธชัยมงคลแล้วก็ไปร่วมบุญสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่การร่วมบุญสร้างวิหารนะคะคุณผู้ชมจะได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงมีความร่มเย็นเป็นสุขในการดำเนินชีวิตเป็นมหามงคลยิ่งนะคะแล้วการสร้างวิหารสมัยนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะร่วมบุญร่วมสร้างกันได้ง่ายๆตอนนี้มีโอกาสแล้วนะก็รีบไปนะคะที่วัดน่วมกานนท์และนอกจากนั้นนะคะในวันที่6 5 และ 6 เมษายนเนี่ยคุณผู้ชมอาจารย์ลักษณ์จะนำ สาธุชนนะคะเททองหล่อพระนอนองค์จำลองนะโดยกำหนดการเนี่ยนะคะจะมีในวันที่ 5 และ 6 เมษายนแต่ว่าณขณะนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยปลายเดือนมีนาคมและกำลังจะต่อต้นเดือนเมษายนคุณผู้ชมยังมีเวลานะคะในการที่จะไปร่วมจารึกเขียนแผ่นทองค่ะร่วมสร้างองค์พระนอนจำลองนะคะตามรูปแบบนะคะรูปทรงอมพิมพ์ตามที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอทีวีขณะนี้เลยค่ะว่ามีต้นพิมพ์เป็นแบบนี้ โดยพระนอนองค์จำลองนี้นะคะจะสร้างขึ้นเพื่อให้สาธุชนได้ร่วมปิดทองกราบสักการะและอธิษฐานค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะจารึกแผ่นทองนะคะ สร้างพระนอนองค์จำลองแล้วเนี่ยยังต้องร่วมสร้างองค์พันท้ายนรสิงห์ด้วยนะคะที่วัดน่วมกานนท์เหมือนกันโดยเบอร์โทรแก้วขึ้นให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมโทรไปถามที่วัดเลยนะตามเบอร์นี้เลยค่ะวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนะคะ034 869 175 081 856 6873นะคะให้โทรไปสอบถามทางวัด วัดอยู่ตรงไหนเดินทางไปอย่างไรมีการร่วมบุญจารึกแผ่นทองชื่อนามสกุลรายละเอียดเป็นอย่างไรคุณสอบถามทางวัดได้เลยแต่ในการเขียนแผ่นทองเนี่ยจะแผ่นละ100 บาทคุณผู้ชมก็ร่วมเขียน พระนอนองค์จำลอง1แผ่น100และร่วมบุญสร้างนะคะพันท้ายนรสิงห์อีก1องค์อีก1แผ่น100เนี่ยแปลว่าถ้าคุณผู้ชมจะร่วมสร้างครบเลยก็200 บาทก็ได้สร้างทั้ง2องค์เป็นมงคลยิ่งนักนะคะหรือแล้วรวมถึงกำหนดการในตอนนี้เนี่ย แก้วนาเอามาบอกให้กับคุณผู้ชมคร่าวๆก่อนเพราะว่าชี้แจงคุณผู้ชมนิดนึงนะคะในวันที่31มีนาคมเนี่ยแก้วไม่ได้มาจัดรายการสดนะเป็นการบันทึกเทปเพราะว่าตัวแก้วเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะไปทำบุญที่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอากำหนดการอย่างละเอียดมาให้คุณผู้ชมได้ทราบได้แต่ว่ามีกำหนดการเป็นหลักใหญ่ใจความว่าในวันที่ 5 และ 6 เมษายนนะคะจะมีพิธีเททองหล่อพระนอนและพันท้ายนรสิงห์ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครโดยในวันที่ 5 นะคะกำหนดการคร่าวๆก่อนในวันที่ 5 เนี่ยนะคะอาจารย์จะทำพิธีปลุกเสกชนวนมวลสารและจะมีพิธีเททองหล่อเนี่ยในวันที่ 6 เมษายนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายละเอียดกำหนดการแบบละเอียดนะคะว่ามีอะไรยังไงกี่โมงเนี่ยนะคะทั้งในวันที่ 5 และ 6 นะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่องทางดังต่อไปนี้เลยค่ะ 1 ก็คือ www นะคะ thefunthong.com ค่ะ 2 นะคะอีกช่องทางหนึ่งค่ะก็คือที่ Facebook Fanpage ของอาจารย์ลักษณ์เองเลยนะคะคุณผู้ชมเล่น Facebook นะ พิมพ์เลยโหรฟันธงลักษณ์ เรขานิเทศนะคะเข้าไปกดติดตามอาจารย์นะอาจารย์จะอัปเดตกำหนดการให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะคะนี่ก็คือช่องทางที่คุณผู้ชมจะติดตามกำหนดการอย่างละเอียดหรือสอบถามที่วัดน่วมกานนท์ที่แก้วให้เบอร์ไปแล้วหรือเบอร์กลางนะคะเป็นเบอร์ของสถาบันพยากรศาสตร์ค่ะ 029382115-6 ใครติดตามรายการน่าจะจำได้อยู่แล้วนะเพราะแก้วพูดบ่อยนะคะก็ติดตามได้เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเลยกำหนดวันเททองไปแล้ววันจันทร์น่าจะตรงกับวันที่ 7 นะในวันนี้แก้วบันทึกเทปนะคะก็เลยไม่ได้เอากำหนดการอย่างละเอียดมาให้คุณผู้ชมนะคะเพราะว่าในวันที่บันทึกเทปเนี่ยกำหนดการยังไม่ออกก็บอกช่องทางเอาไว้ครบถ้วนแล้วนะว่าจะติดตามได้ที่ไหนคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันและนอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะร่วมบุญก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือการร่วมบุญ บูชาเหรียญพระนอนนะคะด้านหลังพันท้ายนรสิงห์ร่วมบุญบูชาเหรียญพระนอนนะคะคุณผู้ชมรายได้ก็จะไปร่วมสมทบทุนนะคะในการสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมก็ร่วมบุญบูชาได้นะคะเหรียญนี้ก็299 บาทได้วัตถุมงคลไปติดตัวประจำตนไปบูชาเสริมดวงชะตาแล้วก็ยังได้ร่วมบุญในการสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระนอนอีกด้วยด้านหนึ่งจะเป็น พระพุทธชัยมงคลค่ะก็คือพระนอนองค์ใหญ่ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปขององค์พันท้ายนรสิงห์นะคะนำมาประชาสัมพันธ์ได้เผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้สะดวกเดินทางไปแต่มีช่องทางในการที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็ได้เหมือนกันค่ะรายได้ก็ร่วมสมทบทุนนะคะร่วมจะสมทบเอาจตุปัจจัยไปร่วมสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระนอนเช่นกันนะคะคุณผู้ชมนี่คือกิจกรรมบุญที่สำคัญในช่วงต้นเดือนเมษายนก็คือในวันจักรีที่จะถึงนี้นะ คุณผู้ชมคะสำหรับหลวงพ่อพระนอนพระพุทธปฏิมาองค์ใหญ่ๆไม่ได้มีการสร้างบ่อยนักนะอาจารย์ลักษณ์นำสร้าง ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันเกิดประจำราศีเกิดซึ่งสร้างครบหมดแล้วไม่ได้มีการสร้างอีกแล้วนะคะแต่ที่วัดน่วมกานนท์เนี่ยอาจารย์ลักษณ์ ไปสร้างพระนอนองค์จำลองเพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปกราบสักการะไม่ได้มีโอกาสง่ายๆนะคุณผู้ชมแล้วร่วมบุญจารึกแผ่นทองชื่อนามสกุล100 บาทเท่านั้นเองนะหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะมีกำลังทรัพย์อันนี้พูดถึงไว้นะคะว่าถ้าคุณผู้ชมมีกำลังทรัพย์จะนำทองคำบริสุทธิ์หรือเงินบริสุทธิ์ไปร่วมหล่อองค์ท่านก็ได้โดยการติดต่อก็นั่นแหละค่ะติดต่อที่วัดหรือติดต่อที่สถาบันพยากรศาสตร์ที่สำคัญมหามงคลบุญใหญ่นี้ก็ทำรับกับเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยด้วยนะนำมาประชาสัมพันธ์เอาไว้แล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆจะพูดไปจนกว่าจะมีการเททองทุกครั้งนั่นแหละค่ะเพราะว่าแก้วกลัวว่า แฟนคลับที่ติดตามรายการหรือว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเนี่ยจะพลาดไปอยากให้ทุกๆคนมีโอกาสได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยช่องทางในการติดต่อช่องทางในการร่วมบุญช่องทางในการติดตามเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีช่องทางให้เลือกตามที่สะดวกนะคะแล้วก็ก่อนที่จะหมดเวลาของรายการนะคะแก้วก็ขอ บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าอาจารย์ลักษณ์นะคะยังมีการอัปเดตนะดวงชะตา12 ราศีเป็นรายสัปดาห์นะคะโดยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกใช้บริการได้นะคะมีทั้งระบบ 1900 ค่ะที่ 1900 1900 70 นะคะหรือว่าจะเป็นบริการบัตรฟันธงการ์ดก็ได้ค่ะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าบริการ 1900 60-70% เลยนะคะที่ 02 515 9222 อาจารย์ลักษณ์ยังจัดระบบนะคะในการพยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศีเนี่ยเป็นรายสัปดาห์เอาไว้ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะเผื่อคุณอยากจะฟังเสียงของอาจารย์แบบฟันธงนะคะรวมถึงว่าที่สถาบันพยากรศาสตร์เนี่ยอาจารย์ลักษณ์ยังมีทีมงานหมอดูคุณภาพเป็นทีมงานนักพยากรณ์โหรฟันธงเนี่ยนะคะในนามของโหรฟันธงศิษย์โหรฟันธงนะอีกหลายท่านถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปร่วมพยากรณ์ดวงชะตากับนักพยากรณ์คุณภาพนะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปได้ที่สถาบันพยากรศาสตร์นะคะโดยนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะพยากรณ์ดวงชะตาแบบส่วนตัวก็ได้นะคะกับนักพยากรณ์นะก็ติดต่อที่สถาบันพยากรศาสตร์นั่นแหละค่ะ 029382115-6 30 นาที 500 บาทหรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกเดินทางนะคะก็รับการพยากรณ์ดวงชะตาโดยทีมงานโหรฟันธงนะคะที่ 1900 0 111 030 ค่ะแหมมีช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือกตั้งมากมายนะสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่สงกรานต์ปีใหม่ไทยดวงจะเป็นอย่างไรอาจจะอยากอัปเดตดวงชะตานะคะก็เลยนำเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะก่อนจะหมดรายการนะคะคุณผู้ชมที่เห็นในส่วนของวัตถุมงคลต่างๆในรายการหรือว่าที่แก้วพูดถึงในรายการเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามเยี่ยมชมได้ค่ะที่ www.pradee108.com นะคะเว็บไซต์นี้ได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์นะคะส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะติดต่อสื่อสารกับแก้วนะ ติดตามเป็นเพื่อนกันรวมถึงติดตามรายการฟันธงวาไรตี้ย้อนหลังเผื่ออยากจะรู้กิจกรรมบุญอะไรเพิ่มเติมที่คุณผู้ชมดูไม่ทันเนี่ยนะคะก็ติดตามได้ที่ www.facebook.com/แก้วนพเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะขอให้คุณผู้ชมติดตามรายการฟันธงวาไรตี้นะคะได้ทุกวันจันทร์นะคะทางช่อง Dragon TV ค่ะเวลา 19 น.ถึง 19:50 น.นะคะสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องดีๆอะไรมาบอกกล่าวคุณผู้ชมแก้วเชื่อว่าคุณผู้ชมคงรู้นะอัปเดตดวงชะตา 12 ราศีประจำเดือนเมษายนติดตามในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หากคุณกำลังเงินไม่มี ติดหนี้ เครียด ท้อแท้ ผิดหวัง อับโชค เบื่อ เซ็งชีวิต คุณเลือกได้ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แม่นทุกเรื่อง ครอบคลุมทุกปัญหาจนคุณต้องตะลึง เพียงกดดอกจัน 424